แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา พายุไต้ฝุ่นโซเดล พายุระดับ ห้า ฉบับที่ เจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเวลา สี่นาฬิกาวันนี้ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุไต้ฝุ่นโซเดล หรือพายุระดับ ห้า บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบแปดจุดศูนย์ องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสามจุดเจ็ด องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆ คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนกับมีลมแรง จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ห้านาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศฉบับต่อไปในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา